หลังมาพี่หลังมา หลังมาพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งนอนอยู่นี่ โอ้ยิงหัวไม่เข้า
โอ้
ตายไหมครับตายไหม
ไม่เพื่อน
ใจตัวเองใจ ตัวเอง
ฆ่ามัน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 
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวในส่วนของ skin SCAR-L Sakura แล้วก็ Mosin Sakura นะครับผม ตัวอย่างแรกที่เราจะได้เลยก็คือที่ติด arm แขนซากุระนะครับผม อันต่อมานะครับก็จะเป็นที่ห้อยปืนดอกซากุระนะครับ อย่างต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของ skin ปืนเนี่ยมันอยู่ในระดับ epic นะครับผมระดับสีม่วงนะ ลวดลายก็จะประมาณนี้นะครับ ของตัวโมซินเนี่ยจะอยู่ในระดับ rare นะครับผม อย่างสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกรอบนะครับผมข้อความ นี่ก็เป็น skin ทั้งหมดของตู้ในทีมของ sakura นะครับผมใครคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ
hip fire เลยคุณแมน hip fire เข้าหัวเลยเนี่ยชั้น3นี่แหละ เออแซกไอ้สัตว์เจอกูซิกแซก
ผมเจ็บผมมืดอยู่ โอ้โหไอ้สัตว์
กูซิกแซก ซิกแซก
ตายอีกตัวนึงอีกตัวนึง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้ลูกหมด ลูกหมดไอ้เหี้ยลืมดูปืน
ช่วยผมช่วยผมช่วย
โอ้โหลูกหมดโอ้โห
ช่วยผมช่วย
เรียบร้อยเหี้ย ผมไม่มีเลือดด้วยเฮ้ยเล่นไม่ได้แล้วเมื่อกี้ลูกก็ดันหมดต่อหน้าเมื่อกี้ เนี่ยไอ้เดี๋ยวอยู่ขวาเนี่ยไอ้นี่เนี่ย
โอ๊ย เออผมรู้แล้วผมได้ยินแล้วจะพูดอะไรก็พูด เห็นแล้ว อุ้ยเซตใหญ่ด้วย โอ้โหเรียบร้อย ได้ปะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเบอร์สี่ยิงมันเบอร์สี่ยิงมันเบอร์สี่ยิงมันดิเบอร์สี่ไอ้เหี้ยต่อหน้ามึงเลยนะยิงมัน ยิง เออมันขาหักแล้วมันขาหักแล้วมันขาหักแล้วเร็วลิฟต์มันขาหักแล้ว เหี้ยรอเพื่อนกูไอ้สัส เอามีดปาดคอมันดิเอามีดปาดคอมันดิ เชี่ยมีดปาดคอมันดิ อี